หน้า
One two three มาก
อืม อ่าซ้ายอ่าแล้วเบรกก็หันหน้ากลับ จิกเท้าไว้ถ้าจะเบรกอ่าจิกเท้าไว้ เออ เราวิ่งรีบไป ไปคันนึง
โอ้ยด้านหลังของเจ้าหน้าลงหลัง
ทางซ้ายนี่
อ้าวเบ
ทางนี้มาทางนี้ มามา แต่ <laughs> รู้ไหมทำไมล้มเมื่อกี้ เพราะหนิงเข่าตึงพอมันเจอขรุขระปุ๊บมันจะดีดเข่ามันจะดีดออก หนิงหนิงเข่าหนิงมันต้องมีความยืดหยุ่น สามารถที่เราสามารถที่จะปั๊มอย่างนี้ได้มันจะไม่ล้มแต่ถ้าเราเราเกร็งขาตลอดแข็งตลอดเวลาเจอหลุมปุ๊บมันจะดิ้นออกเลย อ่านั่งย้อนเกร็ง ให้ให้น่องเราอ่ะนั่งอยู่บนในแผ่นแผ่น binding ตรงนี้ ให้น่องเราเอนลงไปให้สุดตรงนี้ เกร็งไว้อ่าอย่างนั้นใช่มันจะเปิดมันถึงจะเบรก เห็นป่ะเมื่อกี้หนิงไม่ไม่ทำปุ๊บแผ่นมันจะไหลออกมาเห็นป่ะ อ่าอย่างนี้ถูกต้องนี่คือเบรกแล้วก็ค่อยเปิดออกมาทีละนิด หันหน้าตามทิศทางที่จะไป อ่า หันหัวอย่าลืมหันหัว
ไปใช่ไหม
อ่า
อย่าข้างหน้ายังไม่ค่อยถนัดเลย
เดี๋ยวค่อยๆฝึกไปอ่าเบรกก่อนก็ได้เบรกห้าสิบห้าสิบไปเรื่อยๆ อ่านั่นแหละ
นี่คือ
นี่คือเบรกเห็นไหมเปิดปุ๊บมันก็จะไปเรื่อยๆ นี้ ฝั่งนี้กดกดน้ำหนักฝั่งขาไหนมันก็จะไปทางนั้นกดฝั่งนี้ก็ไปทางนี้ ฝั่งนี้ก็ไปทางนี้ อ่านั่นแหละ falling leap เรียกว่า unified falling leap เก่งเก่ง โอเคปวดขา <laughs>
ก็เล่นข้างหน้าผมขาของขาด้วย
มันถึงต้องเขาถึงต้อง S S turn ไงเพื่อจะได้สลับกล้ามเนื้อ เร็วมาก เก่งเก่งสวยสวย
ได้แล้ว
อ่า
เฮ้ย ได้ของ
<laughs> ไม่ได้ยินละ เออ อย่าตึงอย่าเขาตึงย่อๆกดกดขย่งเท้าอ่า
เอออันนี้ไม่ได้อ่ะ
สมมติว่าหนิงมาอย่างนั้นแหละแล้วหนิงต้องการที่จะเปลี่ยนทางอะไรอย่างนี้ใช่ไหมให้หนิงเขาเรียกว่าอะไรวะ กดน้ำหนักมาที่เข่าขวาหนิงก่อน เมื่อกี้ลงมาอย่างนี้ใช่ไหม ลงมาอย่างเงี้ยกดน้ำหนักอย่างเงี้ย
กดไปข้างหน้า
กดขาอ่าเขย่งขาทางหน้าแล้วกระดกส้นเท้าเราขึ้น ส้นเท้าเราต้องขึ้นด้วยนะเขย่งขา
อ่า
แล้วก็กดมาทางนี้กดน้ำหนักมาที่เข่าฝั่งนี้มันจะเลี้ยวอย่างนี้
ให้กดน้ำหนักให้ส้นเขย่ง
ใช่ส้นเขย่ง
ที่ขาขวา
ใช่ขาขวาก่อนแล้วขาซ้ายตาม แล้วมันจะเลี้ยว
อ๋อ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 
โอเค
โอเค
อ่านั่นแหละ อ่าเก่ง เอาเลยเขาตึงอย่าเขาตึง สังเกตได้ว่า
เรื่อง
ตอนที่จะล้มอ่ะ ตอนที่หนิงขย่งอยู่ใช่ไหมตอนจะล้มปุ๊บหนิงเอาส้นเท้าแตะปุ๊บมันจะเด้งทันที
กลับมาที่เดิม
พอตอนแรกเราขย่งเงี้ยถ้าหนิงแตะรองเท้าส้นเท้าแตะปุ๊บเอ็ดฝั่งเนี้ยมันจะจิกฝั่งนี้แล้วมันก็จะล้ม
และทำยังไงให้เราเหมือนกับว่าเมื่อกี้เหมือนเรามาทางนี้เราเราอยากจะกลับมาทางนี้
ฝั่งนี้ใช่ไหมก็คือ เราต้องสมมติว่าตอนนี้หนึ่งขย่งเงี้ย ถ้าหนึ่งจะกลับมาฝั่งนี้หนึ่งต้องยกขึ้นทันทีอย่างเงี้ย
ยกขึ้นเลยเหรอ
ใช่ต้องกระเดกช้าๆแต่ว่าอย่าให้มันอย่าให้มันมีระยะที่มันแตะอย่างนี้
ช้าๆอย่าให้มันจิกลงพื้น
อ่าพอไปอย่างเงี้ยพอจะลงนี้ปุ๊บตรงนี้ต้องขึ้น มันต้องเป็นอย่างนี้
balance กันไปมา
ใช่อย่าให้อยู่อย่างนี้ อย่าให้มีความที่แบบอย่างเงี้ย มันจะล้ม เราต้องกระดกเงี้ยแล้วพอจะเปลี่ยนทางก็อย่างนี้
อุ้ย แป๊บนึงขอใส่ตรงนี้หน่อยได้ไหม
อืม
โทรศัพท์ไม่กันน้ำด้วยเอาขึ้นมาได้รอบเดียว
กี่โมงเนี่ย ได้อีกรอบเปล่าวะ
ไม่ไม่
สิบ
ไม่น่าได้
สิบหกสามศูนย์ยัง
สี่โมงครึ่ง
อ๋อปิดละ
ไม่น่าทันหรอก
งั้นก็ไปทางนี้
อุ้ยแต่วันนี้เร็วกว่าวันนั้นเยอะนะ
เออใช่
ปกติอะเป็นชั่วโมงนะ จิก
อันนี้ไหลได้ไกลๆเลยสวยน่าอย่าจริงงั้น เราจะเปลี่ยนทางหันเราต้อง กดน้ำหนักไปอีกฝั่งหนึ่ง อ่าใช่ได้โดดได้เก่ง ปึ๊บ อ่า <laughs> เมื่อกี้เกือบได้แต่ว่าหนิงอ่ะก้มเกินไป ออกซ้ายสุดๆนะตรงนั้นมันชัน หมดหมดแรง <laughs> ได้แล้วเก่งแล้วเนี่ย แห้งแล้วดิ